สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 518 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 518 กันค่ะ วันนี้นะคุณท่านเป็น EP พิเศษนะคะ ฉลองต้นเดือนกันแล้วนะคะ คุณท่านสวัสดีกันด้วยนะคะ ท่านใดที่ว่างนะคะ เข้ามารับชมช่องปัญญากันได้เลยค่ะ EP พิเศษนี้นะคะ ช่องปัญญาจัดให้เลยนะคะ วันนี้มาแบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันนะคะ องค์ละ 400 ถึง 450 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำอีกทีนะท่านเฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นกำไรมากๆเลยนะท่าน หนูปล่อยแบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ องค์ละ 400 ถึง 450 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่เกินนี้แล้วนะคะ แถมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ หากท่านนะคะศรัทธาสนใจ อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line นะคะ หนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนค่ะ แล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้นะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้หนูอาจจะไปไวนะคะท่านให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้ EP พิเศษมากเลยนะคะ ต้นเดือนกันแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1นะคะ วันนี้น้องท่านหมายเลข1ค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่2ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมูลค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะท่าน องค์นี้คุณท่านได้ พระปิดตาไม่พอนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่400 บาทค่ะท่าน400 บาทนะคะ องค์นี้นะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ถ่ายจากกล้องสดนะคะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วน้องท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ สวยมากๆค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงใบลานนะคะคุณท่านดูแขนนะคะ เลี่ยมกรอบลงยาให้กับคุณท่านเลยนะคะได้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะคะคุณท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะร้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญปี18ของท่านตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะหน้าท่านเต็มค่ะ ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะท่านเป็นกรอบเลี่ยมแข็งแรงเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำลอยองค์นะคะ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างค่ะรายการนี้แบ่งปันที่400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่4นะคะหมายเลข4วันนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามนะคะ เหรียญนี้นะท่าน ลงกล้องนะคะเห็นหน้าเหรียญท่านชัดนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบของท่านแบ่งปันที่400 บาทนะคะ วันนี้เน้นไวนะท่านให้ไวให้ทันกันเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะพร้อมไปกันต่อกันเลยนะคะท่านถัดมาค่ะมาที่รายการที่5ค่ะหมายเลข5วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะท่านเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อลงยาด้วยนะคะลงยาสีเขียวค่ะมีหมายเลขโค้ดนะคะท่านใดสายหลวงพ่อรวยนะคะควรเก็บเหรียญนี้กันไว้นะคะ นี่ค่ะดวงตาจมูกนะคะพร้อมเลี่ยมของท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมนะคะแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทนะคะท่านใดศรัทธานะคะให้ทันกันนะท่าน ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะจะส่งให้กับคุณท่านถึงบ้านเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นชนะจนปี56ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6รายการนี้เป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะคะท่านเลี่ยมกรอบมาเช่นกันนะคะ พระบ้านพระหลุดนะคะท่านนี่ค่ะของเก่าเดิมนะคะพระบ้านรายการดีๆนะคะรายการนี้400 บาทค่ะ แบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาเลยนะคะพร้อมรับเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7นะคะ หมายเลข7วันนี้ค่ะเป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะ เหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะวัดถลุงทองนะคะร่อนพิบูลค่ะ หลวงพ่อท่านคลิ้งนะคะดวงตาจมูกท่านคมชัดนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองทั้งองค์ของท่านไม่พอนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองด้วยนะคะแบ่งปันเลยนะคะที่450 บาทค่ะ 450 บาทท่านให้ทันกันนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านเหรียญนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบให้แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อนายนะคะ วัดบ้านแจ้งอยุธยาค่ะท่านเหรียญพ่อนายนะคะ เหรียญพ่อนายค่ะ เนื้อเปียกทองเช่นกันพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันเลยค่ะท่านวันนี้นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงปิดให้เลยนะคะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 วันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนบ้านกลางของท่านเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ สวยมากค่ะท่านองค์จริงสวยมากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ พิจารณาตัดสินใจกันให้ไวนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ 450 บาทค่ะท่าน จัดส่งให้ฟรีอีกนะคะ ไปรษณีย์ MS ค่ะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ ตอนรับต้นเดือนกันนะคะท่าน วันนี้นะคะ ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 10 ค่ะ หมายเลข 10 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท่าน นี่ค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ เหรียญเนื้อเปียกทองนะคะท่าน เลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ แบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทท่านใดสนใจหลายเหรียญรายการนะคะท่าน มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะท่านวันนี้เท่านั้นนะคะ ให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 รายการนี้นะคะ เป็นอาแปะนะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีค่ะ เป็นรุ่นที่ 1 นะคะอาแปะท่านเด่นเรื่องค้าขายนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันเลยค่ะที่ 450 บาทนะคะ 450 บาทท่านอาจารย์งูกิมโฮยนะคะ ปี 19 ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เหรียญท่านสวยนะท่าน ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ได้ไปบูชาได้สวยๆของท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเช่นกันนะคะ เป็นเหรียญปี 18 นะคะท่าน นี่ค่ะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะ สวยมากๆค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบสีทองเลยนะคะ แบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทน้องท่านค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะท่าน องค์จริงท่านสวยมากๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บกันน้องท่านวันนี้หนูอาจจะไปไวนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการนี้นะคะ 450 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20หมายเลข14นะท่านขออภัยด้วยนะคะหมายเลข14รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเช่นกันค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะต่อโค้ดท่านต่อโค้ดหลวงพ่อเกษมนะคะดวงตานะคะเห็นเป็นหยดน้ำท่านชัดนะคะลายเส้นตรงหน้าผากของท่านหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะรายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทนะคะเป็นรุ่นหน่วยรบนะคะท่าน กองพันลำปางนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้นะคะเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมค่ะท่าน องค์พระปฐมเจดีย์นะคะองค์ใหญ่เลยนะคะ เนื้อทองแดงค่ะพร้อมเลี่ยมนะคะหากันยากค่ะ450 บาทค่ะท่านแบ่งปันเลยนะคะ ให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะกราบสวัสดีกันด้วยนะคะท่าน สนใจรายการไหนศรัทธารายการไหนท่านองค์จินท่านสวยนะคะ สวยมากๆค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่16ค่ะหมายเลข16รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะท่านปี18เช่นกันนะคะเหรียญนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะเลี่ยมกรอบลงยาให้ค่ะแบ่งปันเลยนะคะรายการนี้ที่450 บาทค่ะท่าน450 บาทนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะหลายท่านเก็บเหรียญกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะในอนาคตหากันยากนะคะค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้นะคะเป็นเหรียญโคกยายหอมนะคะท่าน เป็นเหรียญจิโกโคกยายหอมเนื้ออัลปาก้านะคะ เลี่ยมกรอบให้ค่ะท่านแบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะ วัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินนะคะจังหวัดนครปฐมของท่านเหรียญจิกโกกลมใหญ่เลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่18นะคะหมายเลข18รายการนี้นะคะ เป็น พระรอดนะคะกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนของท่านแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธโสธรนะคะท่าน องค์นี้เป็นพระพุทธโสธรนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ พระพุทธโสธรรุ่นมงคลเศรษฐีปี 555 นะคะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 20 ค่ะ หมายเลข 20 รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จของท่านองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเขี้ยวนะคะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะท่านด้านหลังนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 21 ค่ะ หมายเลข 21 วันนี้ค่ะท่าน เหรียญหยดน้ำนะคะ หลวงปู่ทิมปี 18 นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ เจ้าของเดิมเขานำเหรียญไปเลี่ยมนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทน้องท่านวันนี้เน้นไวนะคะ ท่านใดนะคะ ตัดสินใจไวย่อมได้ไปนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ หมายเลข 22 วันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะท่านรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะท่านแบ่งปันเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 23 ค่ะ หมายเลข 23 รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะท่าน จังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านดูดวงตานะคะ จมูกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่แพ้วรายการนี้นะคะ แบ่งปันเลยนะคะ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ เป็นเหรียญราบผลภูนทวีวัดรังม่านอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 24 ค่ะ หมายเลข 24 รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ รายการนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะท่านลายไทยงดงามค่ะ แบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 25 วันนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่26ค่ะหมายเลข26รายการนี้นะคะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อทองแดงนะคะท่านเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ แบ่งปันเลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทนะคะ EP นี้ EP พิเศษนะคะท่าน ตอนรับต้นเดือนกันนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่27ค่ะ หมายเลข27รายการนี้นะคะเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมอีก1เหรียญนะคะวันนี้มี2เหรียญนะคะท่านใดไม่ทันนะคะ มีอีก1เหรียญนะคะแบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่28ค่ะ หมายเลข28รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะจตุโรนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลรายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทนะคะปี2521น้องท่านหากหนูไปไวอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะคุณท่านสามารถรับชมย้อนหลังคลิปวิดีโอได้ตลอดเวลาเลยนะท่านหนูจะปล่อยไว้นะคะถ้าหากถูกใจสนใจองค์ไหนแจ้งเข้ามาได้ค่ะท่านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะถ่ายจากกล้องสดวันนี้เลยนะคะส่งให้ฟรีครบทุกบ้านนะคะท่านเฉพาะ EP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะคะหากถูกใจศรัทธานะคะไม่ควรปล่อยให้พลาดของท่านจะหาพระบ้านองค์สวยๆรายการดีๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านวันนี้ให้ทันกันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่29ค่ะ หมายเลข29รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อเปียกทองนะคะแบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่30ค่ะหมายเลข30รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านของท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะ รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่31ค่ะ หมายเลข31วันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระผงประจำวันเกิดของหลวงปู่โตะนะคะแบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งน้องท่านหลวงปู่โตะนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่32ค่ะ หมายเลข32รายการนี้นะคะเป็นพระผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะรายการนี้แบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทค่ะ 400 บาทให้ทันกันนะคะท่าน แย่งกันให้ทันปิดกันให้ทันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 33 ค่ะ หมายเลข 33 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ แบ่งปันเลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทน้องท่านเนื้ออัลปาก้านะคะ ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 34 นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะท่าน ขอปิดท้ายด้วยเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านกรอบแข็งแรงเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ พระทางสายภาคเหนือนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ จองกันให้ทันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ท่านถูกใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านปิดแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะท่านต้อนรับต้นเดือนกันใหม่แล้วนะคะ ท่านใดว่างเข้ามารับชมกันได้ค่ะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะคะ แบ่งปันให้นะคะท่านองค์ละ 400 ถึง 450 บาทเท่านั้นค่ะท่านไม่เกินนี้นะคะ ส่งให้ฟรีครบทุกบ้านท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณากันอีกนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงนะคะ ย่อมได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะคุณท่าน ส่งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ